สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปข้อความจากคนรักเก่านะคะของธาตุน้ำ ราศีธาตุน้ำคือราศีกรกฎนะคะ ราศีมีน ราศีพิจิก หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเราก็คือทางไทยนะคะ วันที่มินก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ มินพูดทุกคลิปนะคะ พลังงานนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ คือพลังงานโดยรวมที่อ่านไพ่โดยกว้างๆ บางคนอาจจะมีปัญหาแตกต่างกันหมอก็จะอ่านตามไพ่นะคะมันคงไม่ตรงกับทุกคนนะคะไพ่ตรงนี้มันไม่ใช่ดวงของคุณนะคะ มันเป็นดวงโดยรวมไม่รู้ดวงใครแหละนะคะ อยากให้ดูเป็นแนวทางจะดีที่สุด แล้วไพ่นี้อ่านสลับกันได้ด้วยนะคะ มาฟังกันว่าธาตุน้ำเยอะมากๆนะคะ ใบแรกเลย หนึ่งถ้วยค่ะเพื่อนๆนะคะ ตรงนี้ขึ้นมา หนึ่งถ้วยนี้แน่นอนละค่ะมือจากสวรรค์มือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มือจากพระเจ้านะหยิบยื่นนะคะ ใครสักคนที่มามอบให้คุณนะคะหนึ่งถ้วยคือน้ำที่ล้นออกมานะคะ ดอกดอกบัวที่บริสุทธิ์ตรงนี้ หมอเชื่อว่าธาตุน้ำตอนนี้กำลังมีคนใหม่เข้ามาโยกกับสองถ้วยนะคะ นะคะสองถ้วยจะเกิดขึ้นได้คุณก็ต้องรู้สึกดีกับเขาละค่ะเพื่อนๆตรงนี้นะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้พบรักครั้งใหม่ นะคะมีคนที่ช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจุนคุณนะคะ คนนี้น่าจะเป็นคนที่มีฐานะการเงินการงานที่มั่นคง นะคะแต่โยกกับหกถ้วยค่ะเพื่อนๆธาตุน้ำอาจจะหวนนึกถึงเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวเดิมๆก็ได้นะสำหรับบางคน หรือบางท่านนะคะมีคนเก่าของคุณ เขาบอกถ้าโชคชะตานำพาถ้าเราคือใช่ของกันและกันขอให้ได้กลับมานะคะตรงนี้หรือคุณอาจจะหวนนึกถึงเรื่องราวเดิมๆเรื่องราวเก่าๆหรือบางคนอธิษฐานขอพร ให้ถ้าเป็นคนคนเก่านะถ้าเป็นคนที่ใช่ขอให้ได้กลับมาถ้าไม่ใช่ก็คือปล่อยกันไปก็ได้นะคะ The Chariot นะคะมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอกับนะคะนักเดินทางนะคะแอร์ เป็นแอร์เป็นสจ๊วตเป็นคนที่เกี่ยวกับรถนะคะเกี่ยวกับการขนส่งได้หมดนะคะเป็นคนที่เดินทางไกลได้ด้วยนะคะเพื่อนๆตรงนี้ มันเหมือนเขารู้สึกว่า คนนี้จะสูงใหญ่ไหลกว้างเขาจะพยายามเพื่อคุณ The World นะคะเป็นคนที่ อยู่ไกลหรือไม่ก็เป็นคนต่างประเทศต่างชาติหรือธาตุน้ำบางคน move on เป็นวงกลมคุณอาจจะไปไปกับกับกับใครมาสักคนหลายรอบแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆตรงนี้นะนะคะแปดไม้เท้าคือการสื่อสารการได้พูดได้คุยนะคะตรงนี้ขึ้นมา Knight ถือเหรียญนะคะแน่นอนล่ะค่ะมีคนที่นะคะมุ่งหน้าหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้คุณณตรงนี้นะคะ Hierophant หมอว่า ชาวธาตุน้ำคุณจะเริ่มปล่อยได้ปล่อยวางได้ถ้าไม่ใช่ก็ปล่อยไปถ้าใช่นะคะขอให้ได้กลับมาหรือพบเจอความรักที่ดีบางท่านอาจจะดิวหรือคุยกับชาวพฤษภลัคนาพฤษภนะคะธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะตรงนี้ขึ้นมาธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก The Chariot ชาวกรกฎลัคนากรกฎ นะคะแล้วก็มีธาตุดินธาตุน้ำ อันที่จริง The Moon ชาวมีนลัคนามีนนะคะ เดี๋ยวหมอขอดูที่ผ่านมาที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานห้าวันที่แล้วนะคะก็คือที่ผ่านมานั่นแหละมันมีเรื่องราวเป็นไปเป็นมายังไง ทางบ้านหมอฝนตกนะคะเพื่อนๆแต่หมอทำคลิปไปแล้วนะคะขอขอทำให้จบเลยแล้วกันนะคะ ที่ผ่านมาธาตุน้ำเป็นยังไงบ้าง แปดถ้วยบางคนความรักอยู่ไกลกัน หรือถ้าอยู่ใกล้มันก็ไม่เติมเต็มมีคนเดินออกจากความสัมพันธ์นี้นะคะ ตรงนี้ขึ้นมานะคะ เขาเดินจากเราไปก็ได้ หรือเราเดินมาจาก ทั้งที่เราไม่ได้อยากจากหรอกค่ะเพื่อนๆเรา เราเหนื่อย เราเจ็บ เรารู้สึกว่ามันไม่เติมเต็มอะ บางคนยังเฝ้านึกถึงหวนเรื่องราวเก่าๆที่เจ็บปวดและเสียใจอยู่ก็ได้นะคะ ตรงนี้สิบดาบ มีคนที่รู้สึกว่าแทงเรานะคะ ข้างหลังด้วย หรือความรักมันช่างห่อเหี่ยวเหลือเกินกับความสัมพันธ์นะเพื่อนๆนะคะ สามดาบเจ็บปวด เราอาจจะไปเข้าไปเกี่ยวกับรักสามเศร้า หรือใครดึงความสัมพันธ์แบบนี้มา มันแห้งแล้งกับความรู้สึกเรา Temperance ชาวธนูลัคนาธนูความรู้สึกที่ มันมีพลังงาน คุณอาจจะพยายามเพื่อใครคนหนึ่งมานานแล้ว ไปไปกับกับพยายามเพื่อเขาปรับ balance เพื่อเขามากมาย ทำเพื่อเขามาเยอะนะคะ แต่ความสัมพันธ์มันไม่นิ่งนะคะ หกเหรียญเป็นสภาวะที่ความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเรา เอ๊ะ เรา เราปรับอยู่ฝ่ายเดียว ให้อยู่ฝ่ายเดียว เหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียว เสียสละอยู่มากกว่า นะคะ อันนี้ธาตุลมตุลกุมเมถุนเนาะ คุณอยากได้ความจริง อยากได้ความชัดเจน เราก็ยังพยายามที่จะเยียวยาหัวใจตัวเอง กำลังกลับมา กลับมารักตัวเอง กลับมาเข้มแข็งนะคะ ธาตุน้ำ คุณเริ่มมองอนาคตไปข้างหน้า เราไม่อยากอยู่ในสภาวะการที่สามเศร้าเนาะ The Fool นะคะ บางครั้งคุณคบกับใคร เขาไม่มีสถานะให้เราเลย หรือเราอยากจะไปค้นหาตัวตนของเรา อยากจะออกจากตรงนี้ The Death พิจิกลัคนาพิจิก พ่อไม้แม่ไม้หรือต่างชาติก็ได้นะ คุณจบ หรือห่างออกจากความสัมพันธ์นี้นะคะ มาดูกันคนที่คุณคบ อ่า ขอ ขอโทษค่ะ มาดูกันว่า คนรักเก่าของคุณนะคะ ข้อความจากคนรักเก่า ถ้าเขาไป คุยกับคนใหม่เขาไปได้ดีไหมนะคะ หรือถ้าเขาห่างคุณไปเขาไปทำอะไรนะเพื่อนๆตัวตนของเขามาดูกัน เขาก็รู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ รู้สึกเหงา รู้สึกเศร้า นะคะ หรือเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินก็ได้ ห้าดาบเป็นสภาวะที่มีทัศนคติบางอย่างไม่ตรงกัน บางคนน้อยใจหรือเดินห่างออกมา บางคนเจอคนที่อายุน้อยกว่า ความสัมพันธ์มันเบาบาง หรือบางท่านนะคะ ความรักทางไกล นะคะ หรือไม่ก็เป็นคนต่างชาตินะ มีความรู้สึกว่า The Star นะคะ ชาวกุมลัคนากุม นะคะ มีคนที่เทความรู้สึก มีคนที่ห่างออกมานะคะ เหนื่อยกับความรักความสัมพันธ์ รู้สึกเขารู้สึกว่าเออตอนนี้เขาอยู่หมวดอยู่กับตัวเองมากกว่าเหนื่อยและ ไม่รู้พวกคุณมีปัญหาเรื่องความขัดแย้งกันด้วยไหม นะคะ ความคิดความอ่านมันไม่ค่อยตรงกัน หรือธาตุน้ำบางท่านที่ผ่านมามีฝั่งคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้อง คือฝั่งใดฝั่งหนึ่งทำให้พวกคุณมีปัญหากัน มันเป็นปัญหาเรื้อรังด้วยนะนะคะ อ่า คิงถือเหรียญนะคะ คุณก็เป็นควีนถือเหรียญ <laughs> โอเคมาค่ะ บางคน คุณไม่ง้อเขา เขาก็ไม่ง้อเรา เงียบนิ่งใส่กัน ต่างคนต่างมีอีโก้นะคะ ตรงนี้ขึ้นมา The Hanged Man เป็นสวาทีวะที่ไปต่อไม่ได้กลับไม่ถึงเหนื่อย เขาบอกเขาก็เจ็บ เขาก็เหนื่อยนะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะ ขอดูกันว่าเขาคิดอะไรกับคุณ แล้วอยากบอกอะไรคุณบ้าง ความในใจที่เขาอยากบอกนะคะ ข้อความจากคนรักเก่านะคะ ได้แชร์เลือกออดนะคะเพื่อนๆใบเดียวกับตรงนี้เนาะ บางคนนะคะ ถ้าคุณเจอความรักครั้งใหม่เป็นคนไกลเขานึกถึงการเดินทางนะคะหรือถ้าเขาเคยหันหลังให้คุณมันเหมือนดอกทานตะวันที่ขึ้นวันใหม่นะคะคือมันเหมือนเขาความรู้สึกอยากกลับมานะคะกลับมาปรับความเข้าใจอยากพูดอยากคุยกับคุณนะคะ สิบเหรียญนะคะคุณอาจจะเคยอยู่กับเขาเคยมั่นคงเคยเป็นสถานะแฟนหรือพูดเรื่องอนาคตด้วยกันก็ได้นะคะ ตรงนี้สี่ไม้เท้านะคะขออ่านไพ่รวดเดียวเนาะสองไม้เท้า สิบถ้วยนะคะ The World นะคะตรงนี้ขึ้นมา ไนท์ถือไม้เท้านะ สามเหรียญ จัตติกนะคะจัตติกนี่ชาวตุลลัคนาตุล เด็กถือเหรียญนะคะคนอายุน้อยกว่าเนาะนะคะหนึ่งเหรียญ ควีนถือถ้วย ห้าถ้วยนะคะเพื่อนๆ ธาตุน้ำหมอทำมาหลายคลิปมันจะมีสถานการณ์ที่คล้ายๆกันเช่น มีคนที่เสียดายคุณนะเขารู้สึกผิดและเสียดายแต่เขาอาจจะไปเริ่มต้นใหม่ กับคนอื่นแล้วได้แต่เสียดายได้แต่คิดถึงแต่ไปไม่ถึงมันติดแงกมันมีปัญหามันมีสองอย่างให้เลือก นะคะตรงนี้ สำหรับบางท่านนะคะหมอบอกก่อนเนาะว่าคุณอาจจะได้พบรักทางโลกออนไลน์ทุกวันนี้ก็โซเชียลแล้วค่ะเพื่อนๆทางเพื่อนในกลุ่มเฟซกลุ่มไลน์เพื่อนในที่ทำงานเพื่อนของเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะอยู่ในกลุ่มเดียวกันมีเกณฑ์ที่จะได้พบนะคะเพื่อนๆนะคะเนี่ยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้พบรักทางไกลหรือคนชอบเดินทางหรือไม่ก็คนที่เป็นคนต่างถิ่นต่างแดนนะคะหรือต่างประเทศก็ได้เขานึกถึงการเดินทางเขาอยากเป็นครอบครัวกับคุณธาตุน้ำนะเขาอยากอยู่กับคุณมั่นคงคุณนี่แหละเป็นผู้ให้และได้รับพอๆกันเขาจะให้เกียรติคุณนะคะตรงนี้อันนี้พูดถึงคนใหม่นะคะเพื่อนๆแต่ถ้าเป็นคนเก่าหมอพูดก่อนเลยว่าเขาเสียดายคุณหมอหมอทำหลายคลิปแล้วมันขึ้นมาเสียดายแต่ตัวเขาอาจจะ ห่างคุณไปแล้วนะคะมันไกลกันแล้วหรือคุณมีคนคุยแล้วคุณคบคนใหม่หรือตัวเขาก็ได้ที่มีคนใหม่แต่ว่าเขาก็เสียดายคุณยังคิดถึงยังนึกถึงเรื่องราวเดิมๆเก่าๆแต่ถ้ามีคนที่บางคนนะคะเขาก็คิดถึงและอยากกลับเข้ามาถ้าบางท่านที่เคยอยู่กันเป็นแฟนเป็นสถานะครอบครัวมีคนที่เสียดายแล้วอยากเลือกคุณอีกครั้งหนึ่งอยากกลับมาในความสัมพันธ์นะคะเพื่อนๆรอโอกาสรอจังหวะรอเวลานะคะรอว่าจะกลับเมื่อไหร่นั่นแหละ นะคะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้มาดูความรักนะคะในปักหลังของเดือนตุลาบ้างนะข้อความจากคนรักเก่านะคะ ของธาตุน้ำ สองถ้วยขึ้นมาสองรอบแล้วเนี่ย นะคะคุณกำลังจะ in love นะคะตรงนี้นะธาตุน้ำ นะคะสองถ้วยนะคะ สองไม้เท้า กำลังปลูกต้นรักเลยสิบไม้เท้า Knight ถือถ้วย The Empress นะคะ Hierophant พฤษภลัคนาพฤษภนะคะ แปดเหรียญนะคะ คิงถือเหรียญนะคะ เด็กถือถ้วย โชคชะตานะคะ แล้วก็ Wheel of Fortune หกเหรียญนะคะ มีคนที่จะ offer เราด้วยนะคะ ตรงนี้ขึ้นมาในความรักความสัมพันธ์ The Star นะคะ แต่คุณไม่ได้รีบร้อนนะไพ่มันขึ้นมาว่าเรานิ่งแล้วเราเงียบแล้วคุณจะได้เจอคนที่แตกต่างกับคุณ นะคะ ไม่ว่าจะอายุหรือเชื้อชาติหรือศาสนาหรือวัฒนธรรมที่มันแตกต่างกันนะคะ ตรงนี้ขึ้นมาไพ่ใต้สำรับเป็นหกถ้วย อือฮึ คนที่เคยคุยเคยห่างเคยจบไปไปกลับกลับยังกลับไปกลับมาอยู่นะคะ มินบอกก่อนนะ เพราะว่าหมอเห็นไพ่มันโยกกัน คนที่ไปไปกลับกลับเดี๋ยวเหมือนหายไปคิดจะว่าเลิกกันแล้วหรือเปล่าคุณอาจจะคิดอย่างนี้นิ่งไป ก็วนมา อันนี้หมอพูดกรณีนี้ด้วยนะคะ วนๆไปไปอยู่สำหรับบางคนเนี่ยไพ่ของคุณขึ้นมาเด่นนะคะ มีใครบางคนที่วนกลับมาไปไปกลับกลับนะคะ กับคนเดิมๆที่เคยเงียบ เคยเงียบ เคยนิ่ง เคยห่างไป เคยเฉยเมยใส่กัน มีโอกาสวนกลับมา หรือใครที่เคยมีประเด็น เคยคบกันเป็นสถานะแฟนก็มีโอกาสนะคะ ตรงนี้ขึ้นมา อันนี้นะคะ หมอพูดกรณีนี้ แต่บางคนนะคะ หมอพูดเลย มีโอกาสได้กลับมาคุย กันใหม่นะคะ ตรงนี้ขึ้นมา แต่สำหรับบางท่านโชคชะตานะคะ หรือจักรวาลนี้นะคะ คือทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกกระบวนการสิ้นสุดแล้ว บางคนเรียนรู้อะไรกับคนบางคนมาเยอะแล้ว นะคะ ตรงนี้ นะคะ จักรวาลนี้และไพ่โชคชะตาจะนำใครสักคนมาพบเจอคุณค่ะเพื่อนๆนะ ตรงนี้ขึ้นมา อาจจะเป็นคนใหม่ๆเข้ามาในลักษณะเกื้อกูล เป็นกัลยาณมิตรจะเข้ามาในลักษณะเพื่อนกัลยาณมิตรนะคะ ตรงนี้ขึ้นมา พบเจอทางเพื่อนของเพื่อนแนะนำให้คนในคนใน social life นะคะ ในเกี่ยวกับออนไลน์ก็ได้นะคะ อ่า ตรงนี้ขึ้นมานะคะ คนที่อาจจะอายุที่แตกต่างกับคุณ นะคะ ตรงนี้ขึ้นมามีเกณฑ์ได้พบ นะคะ ได้พบได้คุยนะคะ ไพ่ตัวนี้คุณไม่ได้รีบนะ ความสัมพันธ์มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆเรียนรู้กันไป หรือบางกรณีมีคนเก่าที่ห่างหายไป หรือคุณคิดว่าจบแล้ว หรือไปไปกลับๆนี่แหละค่ะ วนกลับมา จะกลับมาคราวนี้หมอว่าอาจจะคุยกันดีกว่าเดิม อาจจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพื่อนๆดีมากดีน้อย มันเป็นดวงชะตาคุณเนาะ หมออ่านตามไพ่รวมๆนะคะ พวกคุณเคยมีปัญหา พวกคุณจะเข้าใจในจุดนั้นนะคะ แต่ถ้าคนเราศีลไม่เสมอกันก็คบกันไม่ได้นาน แต่บางกรณีมีคนใหม่ๆเข้ามาผูกความสัมพันธ์คุณแล้วนะคะ เขาพูดเรื่องอนาคตกับคุณด้วยธาตุน้ำ นี่ทีนี้ขอไพ่แนะนำนะคะ ไพ่จะแนะนำยังไงบ้าง นะคะ โหฟ้าร้องเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ อืมนะคะ ขอไพ่แนะนำดีกว่า ชาวธาตุน้ำบอกว่าฉันเป็น Empress ละพอละกับการเหนื่อยตามผู้ใดเรานั่งอยู่บนบัลลังก์ของเราใครรักเราเขาจะตามหาเราเองเพราะเราเคยเหนื่อยกับใครมาเยอะแล้วนะคะตรงนี้กรณีที่คุณเหนื่อยกับใครมาเยอะนะคะมากมาย คุณบอกคุณอยู่ตรงนี้แหละ สิบถ้วยนะคะมีคนจะเข้ามาเติมเต็มในความสัมพันธ์ของคุณนะคะตรงนี้ขึ้นมานะคะมีคนที่จะ เข้ามาในความสัมพันธ์พร้อมที่จะเอาชนะใจคุณคุณอาจจะได้พบรักใหม่นะคะเกี่ยวกับสายเพื่อนสายโลกออนไลน์หรือมีคนมีเพื่อนแนะนำให้นะคะ ความรักมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่เติบโตและงอกงามมีบันได นะคะของการคบกันอยู่ค่ะทุกคนคบกันเราไม่อยากย่ำตอกอยู่กับที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามันก็จะเป็นไปตามสเต็ป นะคะคุณจะค่อยๆดูดูกันไปเพราะคุณไม่รีบคุณต้องการความช้าแต่ชัวร์มั่นใจเข้าใจจริงๆนะคะเพื่อนๆตรงนี้ นะคะขอบคุณมากมายนะคะเพื่อนๆธาตุน้ำดูดวงส่วนตัวกับหมอมิน ไอ ดี หน้าจอก็มีเนาะใต้คลิปนี้ก็มี ไอ ดี ไลน์ ที่ทิ้งไว้นะคะชอบช่วยกด Subscribe กดไลค์อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะสวัสดีค่ะ